Home Around วันนี้ไหมจะพาไปชมบ้านเดี่ยวชั้นเดียวหลังใหญ่ ก่อสร้างด้วยอิฐมอญแดงทั้งหลัง แถมฟังก์ชันตอบโจทย์คนรุ่นใหม่แน่นอน ในทำเลดีๆเดินทางสะดวกใจกลางเมืองฉะเชิงเทราค่ะ Say hi ค่ะทุกคนกลับมาพบกับใหม่นะคะในคลิปรีวิวบ้านและคอนโดใน Home Around จาก Home Buyers ค่ะ ทุกคนค่ะวันนี้นะใหม่มาอยู่แถวแปดริ้วจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ที่มาที่นี่เนี่ยนะเพราะตั้งใจจะพามาดูโครงการนี่เลยค่ะ ศิวาลัย คลองนาค่ะทุกคนค่ะที่นี่นะคะกับ Perfect Home เป็นบ้านเดี่ยวหลังใหญ่นะคะชั้นเดียวนะคะที่คุ้มค่าทุกฟังก์ชันการใช้งาน เพื่อให้ทุกคนนะคะที่อยู่ในบ้านนะคะคือช่วงเวลาที่ดีที่สุด และที่ดีไปกว่านั้นคือโครงการนี้ก่อสร้างด้วยอิฐมอญแดงทุกคนจะบอกว่าแข็งแรงมากๆ และปัจจุบันนี้การก่อสร้างด้วยอิฐมอญแดงเนี่ยแทบจะหาไม่ได้แล้วนะ เอาเป็นว่าโครงการดีแบบนี้เรามาทำความรู้จักกับทำเลที่ตั้งกันก่อนดีกว่าค่ะ ที่ศิวาลัย คลองนานะคะ ตัวโครงการเนี่ยอยู่บนถนนศุขประยูรค่ะ ในซอยอบต.คลองนานะคะ เข้าจากซอยมาเนี่ยประมาณ หกร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้นนะคะ ถือว่าเดินทางสะดวกแล้วก็เชื่อมต่อถนนมอเตอร์เวย์กรุงเทพชลบุรีสายใหม่ และทางด่วนบูรพาวิถีได้ง่ายค่ะทำให้การเดินทางเข้าสู่กรุงเทพมหานครนะคะ หรือว่าจะไปสนามบินสุวรรณภูมิก็สะดวกเหมือนกัน หรือจะเดินทางไปในจังหวัดทางภาคตะวันออกนะคะ อย่างจังหวัดชลบุรี จังหวัดระยองก็สะดวกเช่นเดียวกันนะคะ เรียกว่าเป็นประตูสู่ภาคตะวันออกอย่างแท้จริงเลยล่ะค่ะ และในอนาคตเนี่ยนะทุกคนก็จะมีรถไฟฟ้าความเร็วสูง เชื่อม สาม สนามบินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสนามบินดอนเมือง สนามบินสุวรรณภูมิ และสนามบินอู่ตะเภานะคะ รวมถึงวิ่งผ่านจังหวัดฉะเชิงเทราด้วยนะ ก็ยิ่งทำให้การเดินทางไปยังสนามบินสุวรรณภูมิ หรือว่าเดินทางเข้ากรุงเทพนะคะ ก็สะดวกรวดเร็วเพิ่มยิ่งขึ้นค่ะ แถมรอบๆของโครงการเนี่ยนะก็ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตที่ครบมากๆนะคะ เพียงแค่ สิบ นาทีเท่านั้นค่ะ ก็ถึงโรบินสันฉะเชิงเทรา Index Living Mall Home Pro และห้างตะวันออกคอมเพล็กซ์นะคะ ก็อยู่ใกล้ๆบ้านด้วยนะคะ ส่วนใครที่เป็นสายบุญชอบไหว้พระขอพรแล้วแล้วก็ที่นี่นะคะ ก็ต้องไปที่วัดโสธรวรารามวรวิหารนะคะ หรือวัดสมานรัตนารามก็สะดวกเหมือนกันเนาะส่วนเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายเนี่ยก็เพียงแค่ สาม นาทีจากโครงการนะคะ ก็เดินทางไปถึงโรงพยาบาลรวมแพทย์แล้วล่ะค่ะ ที่โครงการศิวาลัย คลองนานะคะ พัฒนาบนที่ดินเนี่ยประมาณ ยี่สิบสี่ ไร่กว่าๆนะคะทุกคน เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว แล้วก็บ้านแฝดชั้นเดียวนะคะ รวมแล้วเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ยูนิตด้วยกันนะคะ ซึ่งถือว่าไม่มากแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไป กำลังพอดีเลยล่ะค่ะ ส่วนบรรยากาศในโครงการก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะ ตอนนี้เนี่ยคือเงียบสงบแล้วก็บรรยากาศเหมาะกับการอยู่อาศัยมากๆ ส่วนถนนเมนที่หมายยืนอยู่ตรงนี้นะคะ กว้างประมาณ สิบสอง เมตรด้วยกันนะคะ ถนนซอยเนี่ยกว้างประมาณ แปด เมตรค่ะ สำหรับคอนเซปต์ของโครงการนี้นะคะนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของความสุขที่ลงตัวค่ะโดยการเน้นให้บ้านนี้นะคะเป็นเรื่องที่ง่ายแล้วก็อยู่สบายมากๆนะที่สำคัญค่ะตัวบ้านจะเน้นเรื่องของพื้นที่ใช้สอยที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์นะคะแล้วก็มีการนำพวกเทคโนโลยีและก็นวัตกรรมต่างๆมาใช้ในการก่อสร้างเพื่อทำให้บ้านเนี่ยมีคุณภาพและได้มาตรฐานและที่ต้องย้ำเลยนะคะว่าทุกๆยูนิตในโครงการนี้นะคะก่อสร้างด้วยอิฐมอญแดงทั้งหลังเลยล่ะค่ะ สำหรับแบบบ้านที่นี่นะคะก็มีให้เลือกสองแบบด้วยกันค่ะเริ่มกันที่แบบแรกนะคะชื่อว่า Smart Home ค่ะเป็นบ้านแฝดชั้นเดียวสไตล์บ้านเดี่ยวที่ดินนะคะจะเริ่มต้นนะคะอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดสอง ตารางวาพื้นที่ใช้สอย เก้าสิบแปด ตารางเมตรฟังก์ชันจะเป็น สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำและจอดรถได้ สอง คันนั่นเองค่ะส่วนอีกหนึ่งแบบนะคะชื่อว่า Perfect Home ค่ะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวที่ดินเริ่มต้นนะคะอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดสี่ ตารางวาพื้นที่ใช้สอยนะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ตารางเมตรฟังก์ชันแบบนี้จะอยู่ที่ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำและจอดรถได้ สอง คันค่ะ สำหรับแบบบ้านที่ใหม่จะพามาดูนะคะทุกคนก็คือหลังนี้ละค่ะ Perfect Home นั่นเองนะคะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการพื้นที่บ้านนะคะที่มีขนาดหลังใหญ่กว่าคอนโดนะคะแล้วก็อยู่สบายกว่าทาวน์โฮมและแถมยังได้พื้นที่บริเวณรอบๆบ้านด้วยนะคะสำหรับหลังนี้เนี่ยใหม่ต้องบอกนะคะว่าสไตล์ของบ้านเนี่ยก็จะเป็นสไตล์โมเดิร์นนะคะข้อดีอีกอย่างหนึ่งของที่นี่นะคะที่หลังคาค่ะหลังคาจะใช้เป็นหลังคาคอนกรีตนะคะของทาง เอส ซี จี ซี แพ็ค นะคะที่นี่เนี่ยก็จะให้ความสวยดูดีแล้วก็มีเสน่ห์หลังคาแบบนี้ข้อดีก็คือสามารถที่จะระบายน้ำได้ดีกว่าหลังคากระเบื้องรูปลอนใหญ่นั่นเองและส่วนสีที่ทาภายนอกนะคะโครงการเลือกใช้เป็นสีน้ำอะคริลิกเกรดพรีเมียมนะคะจะช่วยปกป้องผนังบ้านนะคะจากทุกสภาวะอากาศเนาะและที่สำคัญสะท้อนความร้อนนะคะแล้วก็ทำให้ตัวบ้านเนี่ยยังดูสวยสดใหม่อยู่ตลอดเวลานั่นเองนะคะอ่ะใหม่มาอยู่ที่ด้านหน้าของบ้านแล้วที่มาดูกันบ้างดีกว่านะคะว่าบ้านเดี่ยวชั้นเดียว Perfect Home ของศิวาลัย คลองนาเนี่ยเขามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างอยู่ตรงนี้เลยค่ะ สำหรับประตูทางเข้าของบ้านนี่นะคะทุกคนค่ะก็จะเป็นประตูกระจกสไลด์บานใหญ่แบบนี้เลยละค่ะกรอบนะคะเป็นอลูมิเนียมอบดำนะคะประตูนี้เนี่ยเป็น double lock นะทุกคนและที่สำคัญนะคะกระจกก็เป็นกระจกเขียวตัดแสงนะคะเพื่อสะท้อนความร้อนเนี่ยไม่ให้เข้าสู่ในตัวบ้านทำให้ในบ้านเนี่ยรู้สึกเย็นสบายนั่นเองค่ะอ่ะเดี๋ยวใหม่จะพาทุกคนนะคะเข้าไปดูฟังก์ชันด้านในดีกว่าว่าที่เขาบอกว่าต้องการพื้นที่ที่ใหญ่นะคะกว่าคอนโดและอยู่สบายกว่าทาวน์โฮมเป็นยังไงค่ะ นี่แหละค่ะทุกคนเป็นยังไงคะตอนนี้เนี่ยนะคะก็เข้ามาดูข้างในบ้านกันแล้วนะคะเนี่ย layout ของเขาทั้งหมดนี้นะคะก็จะ feel เนี่ยเหมือนแบบอยู่เพนท์เฮาส์เลยทุกคนคือ สูงโปร่งมากๆนะคะะเดี๋ยวอธิบายก่อนละกันนะว่าที่นี่น่าสนใจยังไงบ้างนะคะสำหรับแบบบ้านนี้ต้องบอกนะว่าอย่างแรกเลยเนี่ยคือความโปร่งของที่นี่ได้โปร่งมากๆนะคะเพราะว่า floor to ceiling เนี่ยสูงถึง สาม เมตรเลยอะทุกคนดูแล้วบ้านมาตรฐานที่โครงการส่งมอบให้นะคะ ต้องบอกก่อนนะว่าจริงๆเนี่ยเป็นบ้านเปล่านะคะการตกแต่งเหล่านี้ไม่ได้มีให้แต่ว่าได้อะไรไปบ้าง ขอเริ่มจากฝ้าก่อนเลยละกัน Floor to ceiling เนี่ยสูง สาม เมตรนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโครงการก็เลย drop ฝ้าแบบนี้ให้ด้วยนะคะ ขนาด drop ฝ้าแล้วยังดูสูงแล้วก็โปร่งเลย drop ฝ้าให้ไฟที่เห็นนะคะดาวไลท์หรือแม้กระทั่งไฟนะคะที่ซ่อนอยู่ในช่องที่เขา drop ฝ้าเนี่ยเขาก็ให้แบบนี้เลยนะ แต่สิ่งที่ไม่ได้ไปคือโคม chandelier นะคะ ทุกคนก็ไปออกแบบเอาเองนะว่าจะเข้ากับบ้านแบบไหนนะคะ ส่วนพื้นเนี่ยโครงการมอบให้เป็นแกรนิโตขนาด หกสิบคูณหกสิบ นะคะ ผนังก็คือเป็นฉาบเรียบทาสีเนาะอ่ะมาดูในส่วนของ living กันดีกว่า อย่างตอนนี้เนี่ยใหม่นะคะนั่งอยู่ในส่วนของพื้นที่ living นั่นเองนะคะ เห็นไหมว่าอันนี้เนี่ยคือโซฟานะคะที่สามารถจะวางได้นะคะ ตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยอยู่ด้านหน้าก็มองเห็นวิวด้านนอกแบบนี้เลยเนาะส่วนระยะดูทีวีนะคะ ทุกคนก็ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ คิดดูสิว่าถ้าเรานะคะชื่นชอบการดูหนังหรือว่าต้องการที่จะติดตั้งทีวีแบบจอใหญ่ๆนะคะก็สามารถจะติดตั้งแล้วก็บิวติดผนังได้เลยนะระยะในการนั่งจากโซฟาเนี่ยนะคะระยะสายตาที่มองดูทีวีเนี่ยอยู่ในระยะที่โอเคมากๆเลยเนาะและถ้าบางคนเนี่ยต้องการพื้นที่ใช้สอยในการเก็บของเนี่ยหมายจะให้ดูนะ อย่างบ้านตัวอย่างที่เนี่ยเขาบิวตู้ให้ดูเห็นไหมคะ ตู้ สอง ตู้ที่อยู่ขนาบทีวีเนี่ยนะคะสามารถบิวสูงจรดฝ้าเพดานได้เลย เพราะเพดานสูงถึง สาม เมตรขนาดนี้ต่อให้เราเก็บของขนาดไหนอะก็ไม่ทำให้บ้านดูแคบแล้วก็แออัดเสร็จจากมุม living ค่ะ เรามาดูมุมที่เป็นโต๊ะรับประทานอาหารกันบ้างดีกว่านะคะ มุมนี้เลยที่นี่เนี่ยนะคะเป็น open plan นะคะทุกคนก็คือ จากประตูทางเข้ามานะคะก็ต่อตรงยาวมาได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็คือเปิดโล่งแบบสบายๆ มุมรับประทานอาหารตรงนี้ค่ะ อยู่ถัดมาจากมุมที่เป็น living นะคะ ตรงนี้วางโต๊ะรับประทานอาหารเนี่ยประมาณ สี่ ที่นั่งได้ แบบเก้าอี้ไซส์ใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ ทานอาหารไปพูดคุยไปได้นะคะ ถ้าใครอยากได้ความเป็นส่วนตัวมุมนี้นะใหม่บอกเลยว่าเราอาจจะกั้นฉากบิ้วตรงนี้เป็นฉากกั้นก็ได้เพื่อเป็นมุมบังสายตา ก็ไม่ทำให้บ้านแคบ เพราะว่าตัวบ้านที่นี่เนี่ยค่อนข้างกว้างแล้วก็พื้นที่ค่อนข้างลึกเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านนี้ค่ะ เห็นไหมว่าที่เนี่ยเขาบิ้วตู้นะ หลาย ๆ มุมด้วยกันนะคะ อย่างมุมนี้เนี่ยก็บิ้วเป็นชั้นหนังสือ ซึ่งในความเป็นจริงอะเราอาจจะทำเป็นแบบว่าชั้นเก็บของหรือว่าเป็นตู้โชว์ก็ได้นะคะ ได้หลาย ๆ ตู้แล้วก็สามารถบิ้วได้สูงจรดฝ้าเพดานเช่นเดียวกัน และความพิเศษของที่นี่นะทุกคนคือด้วยความที่เขาก่อสร้างเป็นอิฐมอญแดงนะ เราจะสกัดจะทุบจะเจาะจะแขวนอะไรอะ่ะคือได้ทุก ๆ ผนังอันนี้ได้แบบนี้จริง ๆ เลย ส่วนของพื้นที่ทำครัวกันบ้างนะคะ ตรงนี้เนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นมุมที่เป็นห้องครัวได้เลย ในบ้านมาตรฐานนะคะ ทุกคนค่ะก็จะได้ลักษณะพื้นที่แบบนี้เนาะทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าบ้านไหนที่ชื่นชอบการทำครัวเป็นพิเศษอันนี้ใหม่แนะนำเลยนะ เนื่องจากพื้นที่เขาเนี่ยสามารถที่จะกั้นนะคะ กั้นส่วนให้เป็นครัวที่เป็นสัดส่วนเป็นครัวปิดได้นะคะ ทีนี้เนี่ยในพื้นที่ที่เขาวางไว้ให้ดูนะคะ อย่างตรงนี้เนี่ยก็จะมี island นะคะ เป็นโต๊ะเตรียมอาหารได้เนาะหนึ่งตัวไซส์ใหญ่ๆวางไว้ตรงกลางแบบนี้ มีพื้นที่เดินได้โดยรอบ และตู้เย็นไซส์ใหญ่ๆแบบนี้คือวางได้ พื้นที่ดีมาก ตรงนี้นะคะก็สามารถบิวตู้แบบนี้ได้นะคะ แล้วก็ทำซิงค์ครัวแบบนี้ได้ แสงที่จะได้จากมุมนี้นะคะเขาจะมีหน้าต่างบานหนึ่งอยู่ด้านข้าง เพราะฉะนั้นถ้าเป็นครัวปิดทำอาหารนะคะ นอกจากจะมีฮูดดูดควันแบบนี้นะคะ ก็เปิดหน้าต่างระบายอากาศไปได้เลย และอีกหนึ่งเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่ทางโครงการศิวาลัย คลองนานำมาใช้ทุกคนขายอยู่ด้านบนเห็นไหม มี Fresh Air นะคะ ตรงนี้นี่จะทำให้อากาศในบ้านถ่ายเทโดยที่ไม่ต้องกังวลเลยว่าแอร์หรือว่าเครื่องปรับอากาศที่เราเปิดอยู่เนี่ยจะออกไปทางช่องนี้นะคะ เขามีให้ในทุกๆห้องนอนด้วยนะ ระบายอากาศไปเลยค่ะ แล้วก็อากาศถ่ายเทได้ด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ยอย่างมุมที่เป็นห้องครัวตรงนี้ถ้าเกิดใครอยากจะได้พื้นที่ใช้สอยตรงนี้เป็นห้องอื่น อาจจะไม่ใช้เป็นห้องครัวแบบนี้ก็สามารถที่จะย้ายครัวไปไว้ด้านหลังบ้านได้ ซึ่งมุมนี้เนี่ยมีประตูนะคะที่เปิดเชื่อมไปด้านหลังเป็นลานซักล้างนะคะ ก็สามารถย้ายครัวไปได้เลยค่ะ สำหรับฟังก์ชันบ้านหลังนี้นะคะ นั่นก็คือ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำใช่ไหมทุกคน ห้องน้ำที่ สอง อยู่บริเวณนี้ค่ะ บอกไว้ก่อนเลยนะว่าที่นี่เนี่ยนะคะ นอกจากจะมี Fresh Air แล้วนะทุกคน ด้านบนนี้ค่ะ มีพัดลมระบายอากาศด้วยนะคะ นี่ช่วยระบายอากาศอีกหนึ่งช่องทางเลยนะ ส่วนปลั๊กแล้วก็สวิตช์ที่นี่นะคะ ทางโครงการศิวาลัย คลองนาเนี่ยนะเขาให้เป็นของยี่ห้อฟิลิปแบบนี้ทุกจุดเลยละค่ะ เห็นไหมว่าของแต่ละมุมของเขาพรีเมียมมากๆอ่ะเข้าไปดูห้องน้ำดีกว่า อย่างในห้องน้ำเนี่ยนะคะ ก็ยังมีข้อดีอย่างหนึ่งนั่นก็คือมีช่องแสงที่สามารถรับแสงและเปิดระบายอากาศลดความอับชื้นได้สุขภัณฑ์ที่ได้นะคะเป็นของคอตโต้นั่นเองนะคะ ในห้องน้ำเนี่ยแยกโซนเปียกโซนแห้ง ทั้งหมดในห้องน้ำก็หน้าตาประมาณนี้แหละค่ะ มาดูห้อง Master Bedroom กันค่ะ บอกไว้ก่อนเลยว่าห้องนี้นะคะ อยู่ปีกหนึ่งของบ้านเลยละนะ ห้องนี้นะคะ ทุกคนดูสิคะว่า วิวและตำแหน่งของห้องดีขนาดไหน ในห้อง Master Bedroom นี่นะคะ ห้องนี้เราก็จะมองเห็นวิวด้านนอกของบ้านด้วยนะคะ ดูสิ ที่นี่นะคะ ข้อดีคือหน้าต่างของเขาเนี่ยนะคะ ก็จะให้เป็นหน้าต่างบานใหญ่นะคะ แล้วก็เป็น double lock ด้วยนะคะ เป็นล็อกถึงสองชั้นเลยละค่ะ เปิดรับแสงได้เลยในยามเช้านะ หน้าต่างที่ให้เนี่ยมีถึงสองฝั่งด้วยกัน ฝั่งด้านนี้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งฝั่งคือด้านข้างเนาะสำหรับเตียงนะคะในบ้านตัวอย่างเนี่ยนะทุกคนค่ะดูสิคะว่าสามารถที่จะวางเตียงนะคะประมาณห้าฟุตได้ ถ้าใครชอบเตียงไซส์ใหญ่นะก็วางเตียงหกฟุตได้เลยนะ ส่วนด้านนี้เนี่ยโครงการบิวให้ดูนะคะว่าสามารถที่จะบิวตู้เนี่ยสูงจรดฝ้าเพดานเป็นชั้นเก็บของได้จุใจแบบนี้เลยนะคะ หรือแม้กระทั่งดูปลายเตียงสิทุกคนเห็นไหมสามารถที่จะบิวนะคะเป็นปลายเตียงแบบนี้เป็นชั้นวางทีวีและตู้เก็บของได้ คือใหม่จะบอกเลยนะว่าข้อดีของที่นี่เนี่ยต่อให้เราบิวตู้เยอะแค่ไหนนะคะ ก็ไม่อึดอัดแน่นอนค่ะ ส่วน walk-in closet ในห้องนอนนะคะ ก็สามารถจะอยู่มุมนี้ได้เลยแหละค่ะทุกคนค่ะ ดูสิ อันนี้เนี่ยคือบิวให้ดูนะ นี่คือผนังเดียวกับตู้เก็บของเมื่อกี้เลยนะ แต่อีกด้านนึงเนี่ยกลับกลายเป็นพื้นที่ของตู้เสื้อผ้านะคะ เห็นไหมว่าฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ คือครบในทุกพื้นที่จริงๆนะ อย่างห้องน้ำในห้อง Master Bedroom ข้อดีคือช่องแสงทุกคนที่นี่เนี่ยนะ เดี๋ยวมาปิดไฟให้ดูอ่ะนี่คือปิดไฟและได้พบกับแสงจริงนะคะ แสงสามารถเข้ามาทั่วถึง และช่องแสงนี้สามารถเปิดระบายอากาศได้นะคะ ในห้องน้ำเนี่ยก็แยกโซนเปียกโซนแห้งแบบนี้เช่นเดียวกัน สุขภัณฑ์ก็เป็นของคอตโต้ค่ะ มาดูห้องนอนที่สองกับห้องนอนที่สามกันบ้างนะคะ ซึ่งจะอยู่อีกปีกหนึ่งของบ้านนั่นเองนะคะสำหรับห้องนอนนี้คือห้องนอนที่สองค่ะทุกคนอยู่โซนด้านหน้าบ้านนั่นเองนะคะ ในห้องนี้เช่นเดียวกันนะ ก็จะมีไฟดาวไลท์นะคะที่โครงการให้เนี่ยทั้งหลังด้วยนะคะ สำหรับห้องนี้นะคะสามารถที่จะมองเห็นวิวได้สองฝั่งนะคะ ทุกคนฝั่งแรกนะคะคือด้านหน้าบ้าน ส่วนอีกฝั่งหนึ่งคือด้านข้างบ้านค่ะและในบ้านตัวอย่างนี้นะคะ ทางโครงการได้วางเตียงประมาณห้าฟุตให้ดูนะคะ ว่าวางแบบนี้ยังสามารถที่จะมีพื้นที่เหลือในการบิวตู้เสื้อผ้าสูงจรดฝ้าเพดานได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ หรือใครนะคะอยากจะดูทีวีในห้องนอนก็สามารถบิวชั้นวางทีวีที่ปลายเตียงได้ด้วยละค่ะ สำหรับห้องนี้นะคะนั่นก็คือห้องนอนที่สามค่ะทุกคนขนาดนี้นะคะไม่แตกต่างกับห้องนอนที่สองค่ะสำหรับห้องนี้นะคะก็จะได้แสงอย่างทั่วถึงเช่นเดียวกันนะคะแสงเนี่ยก็จะเข้าจากหน้าต่างนะคะทางด้านข้างนี้และวางเตียงประมาณสามฟุตครึ่งได้ส่วนห้องนี้เนี่ยบิวตู้เสื้อผ้าได้แบบนี้นะคะสูงจรดฝ้าเพดานเช่นเดียวกันค่ะและมีพื้นที่เหลือนะคะสำหรับบิวเป็นโต๊ะทำงานนะคะหรือแม้กระทั่งเป็นโต๊ะแบบเอ่อทำการบ้านตรงนี้มุมนี้ได้เลยเช่นเดียวกันเนาะ และในอนาคตค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ต้องการที่จะทำห้องนี้นะคะ ให้เป็นห้องนอนเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนเป็นห้องทำงานได้ ดูหนังก็ได้ห้อง home theater ก็ได้นะคะ ใครที่แบบ work from home อ่ะใหม่บอกเลยว่าห้องนี้เหมาะกับการทำงานมากๆ ถ้าสมมุติว่าอยากได้พื้นที่ที่มากขึ้นนี่ใหม่แนะนำเลยนะ นี่คือข้อดีอย่างหนึ่งของโครงการศิวาลัย คลองนาเลย เพราะว่าที่นี่ก่อสร้างด้วยอิฐมอญแดงทุกคน นั่นแปลว่าเราสามารถทุบใหม่แนะนำเลยว่าเราทุบรวมกันได้เลยนะคะ ระหว่างห้องนอนที่สองและห้องนอนที่สาม เพราะฉะนั้นจะได้พื้นที่อีกหนึ่งห้องที่ใหญ่มากๆ เราสามารถเจาะสกัดทุบได้โดยที่ไม่ต้องกังวลเลยนะ และทุกคนรู้หรือเปล่าว่า สำหรับวัสดุอย่างพวกปลั๊กและก็สวิตช์นะคะที่ทางโครงการเนี่ยมอบให้นั่นก็คือฟิลิปเนี่ยทำไมเขาถึงเลือกใช้ยี่ห้อนี้และแบรนด์นี้ นั่นเพราะว่าหนึ่งเลยคือได้มาตรฐาน สองนะคะดีไซน์ทันสมัยและสุดท้ายเลยคือปลอดภัยต่อผู้ที่ใช้งานนั่นเองค่ะ สำหรับพื้นที่ส่วนกลางของโครงการศิวาลัย คลองนานะคะ มีพื้นที่กว่า สอง ไร่เลยล่ะค่ะทุกคน และยังมีศาลานะคะให้ได้นั่งพักผ่อน รวมถึงนี่ค่ะมี playground นะคะสนามเด็กเล่นให้สมาชิกตัวน้อยเนี่ยได้มาออกกำลังกายกัน และยังมีโซนที่เป็นพื้นที่ออกกำลังกายกลางแจ้งพร้อมกับอุปกรณ์ต่างๆ อีกด้วยนะคะ ส่วนที่นี่เนี่ยระบบรักษาความปลอดภัยต้องขอพูดถึงหน่อยนะคะ เพราะว่าได้มาตรฐานมากๆนะคะ มีเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัย และมีกล้อง ซี ซี ที วี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับบ้านเดี่ยวชั้นเดียวของโครงการศิวาลัย คลองนานะคะ ที่มีการดีไซน์พื้นที่สำหรับการใช้ชีวิตนะที่ทั้งสะดวกแล้วก็สบายสำหรับใครนะที่อยากได้ตัวบ้านนะคะ ที่มีพื้นที่ที่ใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นนะคะกว่าคอนโด แถมยังอยู่อาศัยได้สะดวกสบายกว่าทาวน์โฮมไหมบอกเลยว่าโครงการนี้ตอบโจทย์มากๆ และสำหรับบ้านเดี่ยวที่นี่นะคะ พื้นที่ใช้สอยเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบสอง ตารางเมตร ฟังก์ชันคือ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ ราคาคือดีมากๆนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเอง และสำหรับบ้านสมาร์ทโฮมนะคะ ซึ่งเป็นบ้านแฝดสไตล์บ้านเดี่ยวนะคะ พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ เก้าสิบแปด ตารางเมตร ฟังก์ชันจะเป็น สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ และจอดรถได้ สอง คันนะคะ ราคาคือดีอีกแล้วนะคะ อยู่ที่ สองล้านสี่แสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเอง เอาเป็นว่าใครนะคะที่อยากได้บ้านเริ่มต้นราคาไม่ถึง สาม ล้านบาทนะ ราคานี้นะคะแล้วก็ยังอยู่ใกล้กับเมืองฉะเชิงเทราด้วย แถมสเปควัสดุต่างๆที่ทางโครงการมอบให้ถือว่าพรีเมียมมากๆ แวะมาได้เลยกับโครงการศิวาลัย คลองนานะคะ ซึ่งพนักงานขายที่นี่นะคะรับวัคซีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำนักงานขายเปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็น มีโอกาสก็แวะมาได้ มาที่นี่แล้วภารกิจของไหมจะไม่เสร็จสิ้นได้ ถ้าไม่ได้พาทุกคนไปทานอาหารอร่อยๆ ซึ่งเขามีแนะนำใหม่ด้วยนะว่าใยไหมมีร้านหนึ่งที่อยากให้ไหมไปลองมากเขาส่งพิกัดมาใน Google Map แล้วเดี๋ยวไหมจะไปเฉลยที่หน้าร้านดีกว่าว่าร้านอร่อยของไหมคือร้านอะไรค่ะ ถึงแล้วค่ะทุกคนร้านนี้ค่ะ ประชาสรรค์คาเฟ่แอนด์รีสอร์ทนะคะ ร้านนี้เนี่ยบอกเลยนะว่าใครที่มาฉะเชิงเทราแห่งนี้ต้องมาเช็คอินร้านนี้อย่างแน่นอน เพราะว่าเป็นทั้งคาเฟ่และเป็นทั้ง restaurant นี่แค่บรรยากาศหน้าร้านนะโอ้โหยังน่าเข้าไปขนาดนี้เลย ข้างในเขาบอกว่าอาหารนี้สุดยอดอย่างนี้เลยตามไหมเข้าไปข้างในดีกว่าค่ะ โอ้โหทุกคนค่ะวันนี้สำเริงสำราญมากๆนะคะเนี่ยจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยไหมนั่งอยู่ในร้านนะคะของประชาสรรค์คาเฟ่แอนด์รีสอร์ทแล้วอย่างเมนูที่ที่เลือกมานี่คือทางร้านแนะนำเลยว่าเฮ้ยถ้าเรามาที่ร้านนี้เราไม่ควรพลาดนะคะอ่ะมาดูกันดีกว่า ที่นี่เนี่ยเป็นอาหารไทยสไตล์ฟิวชั่นนะคะก็ผสมผสานกันเพราะฉะนั้นไหมก็จะจะสั่งหลายๆอย่างใครชอบทานเนื้อร้านนี้เขาก็ว่าเด็ดอาหารไทยก็ว่าเลิศนะอ่ะเริ่มจากจานแรกนะคะนี่คือสปาเกตตี้เบคอนพริกแห้งนะคะถัดมาค่ะเป็นวุ้นเส้นโหระพากุ้งนะคะอันนี้เป็นข้าวผัดมันเนื้อออสเตรเลียนะคะส่วนนี้เป็นน้ำพริกกะปิคั่วเนาะทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าหมูกรอบที่เนี่ยเด็ดมากคือมาเนี่ยต้องสั่งจริงนะนี่ค่ะก็คือหมูกรอบประชาสรรค์นะคะจานนี้เลยนะถัดมาค่ะสาวกเนื้อนะคะอันนี้เนี่ยเป็นเนื้อย่างจิ้มแจ่วเนาะทุกคน ถัดไปค่ะหมูกรอบผัดพริกเกลือนะคะนี่เป็นคั่วกลิ้งหมูกระดูกอ่อนนะคั่วกลิ้งนี้นึกถึงแบบทางแถวภาคใต้ของใหม่เลยนะคะนี่ค่ะในโถนี้นะคะนี่เป็นแกงปูใบชะพูเนาะแล้วก็มีต้มข่าปลาสลิดทอดนั่นเองนะคะอันนี้ก็ โอ้โหมีทั้งฟิวชั่นทั้งไทยทั้งต่างชาติรวมกันอ่ะเดี๋ยวจะเริ่มทานจากอะไรที่แบบเบาๆก่อนละกันนั่นก็คือหมูกรอบ อืม อืม หมูต้องตามด้วยเนื้อเนื้อย่าง อืม โอ้ยรสชาติดีทุกคนมัทฉะคาโกชิมะนี่ค่ะต้องบอกว่าใครที่อยากจะทานมัทฉะก็ควรที่จะมาร้านนี้เพราะว่าตัวมัทฉะเองเนี่ยเขานำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะคือวัตถุดิบแบบพอนำเข้ามารสชาติอะไรของเขาว่าก็คือจะดีแล้วก็แตกต่างมากๆเลยเพราะฉะนั้นใครที่เป็นสายแบบมัทฉะก็ไม่ควรพลาด นี่มาต่อที่เมนูอาหารกันต่อดีกว่าทุกคนโอ้โหน่าทานไปหมดเลย อืม ทุกคนคะวันนี้เนี่ยนะคะ ร้านประชาสรรค์คาเฟ่รีสอร์ทนะ พิเศษมีโปรโมชั่นมาฝากแฟนๆ รายการ Home Around จาก Home Buyer ด้วยนะคะ เพียงแค่บอกว่ามาจากทางรายการ Home Around และมาทานที่ร้านรับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตั้งแต่วันนี้เนี่ยจนถึงสิ้นเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ มาทานอาหารที่นี่ก็รับส่วนลดไปเลย และที่สำคัญทานครบ ห้าร้อย บาทนะคะ ยังได้นี่สายคล้องแมสค่ะ สวยๆ แบบนี้ไปเลย ดูสิ เอาเป็นว่าตามรอยใหม่มาดีกว่านะคะ แวะมาดูโครงการศิวาลัย คลองนาเสร็จปั๊บก็แวะมาทานอาหารที่ร้านประชาสรรค์รีสอร์ทแอนด์คาเฟ่ร้านนี้รับรองว่าทุกอย่างวันนี้ที่ใหม่เลือกมาอร่อยหมดเลยค่ะ โอ้โห ทุกคนบอกเลยว่าวันนี้นะ ร้านนี้นะขูดประทับใจมากๆ ถ้ามีโอกาสจะแวะมาทานอีกแน่นอน เอาเป็นว่าใครที่มีโอกาสนะคะ มาที่แปดริ้วฉะเชิงเทราเนาะ ไปชมโครงการหมู่บ้านดีๆที่ศิวาลัย คลองนาก่อนนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าราคาเริ่มต้นของบ้านเดี่ยว ไม่ถึง สาม ล้านบาท วัสเปค วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ที่เขาก่อสร้างเนี่ยถือว่าดีมากๆเลย มีโอกาสแวะนะคะ แวะเสร็จเรียบร้อยก็มาหาอร่อยอร่อยอร่อยทานกันได้นะคะ ที่ฉะเชิงเทรานะคะ กับร้านประชาสรรค์คาเฟ่แอนด์รีสอร์ทไม่ผิดหวังแน่นอน วันนี้ Home Around ถือว่าใหม่มีความสุขมากๆ ส่งท้ายปีสุดๆ อ๋อ ยังไงก็ขออวยพรเป็นตัวแทนของรายการ Home Around นะคะ ขอให้ทุกท่านนะ ปีหน้าฟ้าใหม่พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ สุขสมหวังคิดสิ่งใดก็สมปรารถนา สุขภาพร่างกายแข็งแรงห่างไกลจากโควิด อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ วันนี้ใหม่ไปก่อนนะ บ๊ายบาย